ไปดูการเผยแพร่ศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่ประเทศอังกฤษนะคะ พี่บัวขาวบัญชาเมฆก็มีการเปิดเวิร์กช็อปสอนมวยไทยไหว้ครูมวยไทยโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยให้กับต่างชาติได้ชมค่ะ ต้องบอกว่าได้รับความสนใจอย่างคับคั่งในการส่งท้ายงาน Sport Accord World อย่างสวยงามเลยทีเดียวค่ะ สมาคมสหพันธ์กีฬานานาชาติ หรือว่า Sport Accord ภายใต้การรับรองจากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ได้มีการจัดงานใหญ่รวมตัวของสหพันธ์กีฬานานาชาติ ที่เป็นสมาชิกทั่วโลกในงาน Sport Accord World Sport and Business Summit 2024 จัดกันที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษค่ะ ต้องบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการกีฬาไทยเราเดินทางไปร่วมเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญของชาติให้กับผู้คนทั่วโลกได้รู้จักนะคะ แล้วก็พี่บัวขาวบัญชาเมฆก็นี่ค่ะได้เดินทางไปเผยแพร่ด้วย บรรยากาศของบูธมวยไทย ซึ่งเป็นตัวแทนจากประเทศไทยเรานะคะ ต้องบอกว่ายังคงได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกัน IFMA ร่วมกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปมวยไทยให้กับผู้เข้าร่วม มาเรียนรู้ฝึกทักษะการป้องกันตัวมวยไทย การไหว้ครูมวยไทยจำนวน 300 คนค่ะมีพี่บัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทยชื่อดังมาเป็นทูตกีฬามวยไทยทำหน้าที่เป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ แสดงโชว์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เน้นไปที่การออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกการป้องกันตัว หรือว่าการบล็อกหมัดการบล็อกการเตะนะคะ ก็ติวเข้มให้กับผู้เข้าร่วมอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ และที่สำคัญรายได้จากค่าสมัครของผู้เข้าร่วมเวิร์กช็อปมวยไทยครั้งนี้จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กในเมืองเบอร์มิงแฮมอีกด้วยค่ะ ดูความเคลื่อนไหวของ